สวัสดีค่ะ เจทีมาแล้วค่ะ วันนี้เจทีจะพาทุกคนมาทำเกี๊ยวหมูเด้งทอดค่ะ นี่วันนี้อร่อยง่ายๆจากบ้านเจทีนะคะ จะพาทุกคนมาทำดูเกี๊ยวแบบนี้ทำง่ายๆค่ะ แล้วก็กินกับน้ำจิ้มไก่นะคะ กรอบมากค่ะ สำหรับใครที่ไม่มีเวลานะคะ สะดวกค่ะ อืม นี่นะคะ สะดวกมาก อร่อยจริงหนุบหนับหนุบหนับ อร่อยจริงทำง่ายๆ มันจะได้ ความนุ่มของ หมูแล้วก็ความกรอบของเกี๊ยวนะ หืม กินค่ะ กินแล้วเพลินมากอ่ะแบบ ทั้งหนุบหนับหนุบหนับ อืม กินได้เรื่อยๆไม่หยุดหรอก กรอบด้วยนะคะ อือหือ อือหือ เป็น กินเพลินค่ะ อืม อร่อยจริง อร่อย ไปดูวิธีทำได้เลยค่ะ
ห่อเกี๊ยวนะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงหยิบแผ่นเกี๊ยวออกมานะคะ แล้วก็วางหมูเด้งค่ะ วางหมูเด้งที่เราซื้อมานะคะ แล้วก็พับครึ่งเกี๊ยวแบบนี้ค่ะ พับแผ่นเกี๊ยวครึ่งแบบนี้ เนี่ยค่ะ ทำง่ายๆค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปตั้งกระทะนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนเลยค่ะ
นี่ค่ะ พอน้ำมันร้อนเราก็ใส่เกี๊ยวลงไปทอดเลยนะคะ นี่นะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวเกี๊ยวมันจะดำนะ นี่ค่ะ ทอดกลับไปกลับมาค่ะ ใช้ระยะเวลาไม่นานนะคะ น้ำมันต้องร้อนเดือดจัดๆเลยนะคะ เนี่ย สุกแล้วค่ะ ตักขึ้นเลย ผึ่งไว้นะจ๊ะ แค่นี้จ้ะเรียบร้อยจ้ะเกี๊ยวทอดเราค่ะ